อ่ะ อ๋อ
ตอนนี้น่าเหลือแค่ซีนเดียวเนี่ย
นี่นะคะ ที่เขารออยู่ เขารอสาวสวย อ๋อเขารอสาวสวยนี่เอง
แต่ตรงนี้
นี่นะคะไม่มีที่อยู่กันนะคะ ไม่มีที่อยู่ ก็ขออยู่ในอ่างกัน
เค้กกินเอ้ยไม่ใช่เค้กกินแค่อะไรพูดกินเค้กกิน
ชวนชวนกันลงอ่าง
ชวนกันลงอ่างที่มา
ประเด็นน่ะต้องคิดถึงทางสวยด้วยนะว่า
เหมือนอ่านบท แม่เขาจะเอาซีรีส์
โอ้ my god
แล้วก็ติดบทอย่างเงี้ย
พอลงจากรถมาแล้วนิดนึงแล้วก็วิ่งต่อ
โดนแล้ว
แม่แมงปัดแก้มนะคะ
มันดำค่ะลูก
โอ้ยตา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 ยละ
เฮียตื่นมาทำงานเร็ว ตื่นมาทำงานสิ เฮ้ยเร็วพี่ตื่นมาทำงานอะไรเนี่ย เฮ้ยอู้มากถึงเวลาแล้วเร็วมาต
โอ้ยให้ให้ แบกมาเลย
ตั้งใจทำงานเลยไหมเนี่ย
เออเอากล้องออกไปเลยแล้ว
ไปไหน
ลุยวิกตอง
ไปไหน ไม่ความขาวอะหายไปไหน อ๋อ